กดซิปไว้ก่อน ให้มันนั่งง่ายหน่อย รู้สึกว่าพุงมันยืด โอ้กินข้าวเด้อเพื่อนๆเอ้ย ข้าวตอนเย็น กับไตปลา กับไตปลาเกาเหลา หมูตุ๋น โอ้แซ่บเลยเพื่อนๆมะม่วงเอ้ยมะเขือ กรอบ จักแถวสียำไหนบ่ อ่ะกินผักเยอะๆเพื่อนๆ กับไตปลารสเด็ด แซ่บๆน้ำกันเด้อเพื่อน แซ่บๆน้ำกัน ไตปลาเด้อเพื่อนๆเลย กินกับไตปลาลองกิน ผักเยอะ ไตปลาทุกวันนี้ต้องมาซื้อผักเอง แต่ก่อนไตปลานี่โอ้ย ไม่เคยไปนั่งกินในร้านอยู่นี่ยังมีผักอยู่เยอะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า เมื่อก่อนนั่งกินนี่มันมีแต่ผักเต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นกับข้าวไตปลาเนาะ เดี๋ยวนี้ ต้องซื้อผักมากินเอง แต่ก่อน ซื้อไตปลาเขาจะแถมผักให้เลย แทบจะไม่ต้องวิ่งซื้อผัก ทุกวันนี้ ซื้อผัก ต้องซื้อผักมาด้วย ที่พูดนี้ก็คือพูดเรื่อง สมัยก่อนกับสมัยทุกวันเพราะว่ามันแตกต่างกันจากสมัยก่อนสมัยก่อนนี่มันมีผักแถมเต็มผักเขาจัดให้เลยซื้อผักก็มีถุง ผักเต็มไปหมด เดี๋ยวนี้ซื้อไตปลาก็คือได้ไตปลาถ้าอยากกินผักก็ต้องไปหาซื้อตามร้านผักเอา นี่คือความแตกต่างสมัยทุกวันกับสมัยก่อน เนาะเพื่อนๆใครซื้อไตปลา แล้วมีผักแถมบ้าง เนาะไม่ค่อยจะเจอผมไม่ค่อยจะเจอแทบจะไม่เจอเลย แทบจะไม่เจอเลย แต่ถ้านั่งในร้านก็ยังไม่เคยไปนั่งหรอกในร้านแล้วก็สั่งไตปลามากินแล้วมันจะมีผักเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า ถ้าเป็นแต่ก่อนก็สั่งไตปลามาก็จะมีผักเต็มไปหมดเลยให้เราหยิบกิน ยิ่งถ้านั่งในร้านแล้วผักเต็มไปหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้หาผักไม่เจอ <laughs> เนื่องจากต้นทุนมันสูงหรืออย่างไรเนาะน่าจะเกี่ยวกับต้นทุนมันสูง แล้วก็วิวัฒนาการการค้าขาย สมัยใหม่กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน ก็อร่อยครับเพื่อนนี่ แดงกรอบ อันนี้สับปะรดเอาไว้ล้างปาก กินข้าวเสร็จก็ สับปะรดเอาไว้ล้างปากล้างลำไส้หน่อย ล้างไขมัน สับปะรดมีประโยชน์เยอะ ของทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลย แต่ประโยชน์แต่ละอย่างมันแตกต่างกัน คือเราต้องกินให้มีประโยชน์ ของอะไรถ้ามันกินเยอะไปมันก็ไม่ได้ ข้าวกินเยอะไปก็ไม่ดี น้ำตาลขึ้น น้ำตาลขึ้นก็จะเป็นโรคเบาหวาน <laughs> แล้วก็ไขมันก็ตามมาหัวใจก็ตามมาอีกโอ้เยอะแยะไปหมด ยิ่งคนเฒ่าคือผมนี่ต้องระมัดระวังในการกิน แต่ถ้าหิวมา จัดๆก็ เอาไม่อยู่อะไรก็จับใส่หมดเลย เกาเหลาหมูตุ๋น ลูกชิ้นคำโตๆ ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ แล้วกินข้าวแล้วก็ เข้านอนกันเด้อ นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดีครับก็ประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ